คือความจริงแล้วอะเรื่องเนี้ยเอ่อ ก็ต้องต้องแบ่งเป็นหลาย ๆ หลาย ๆ part หลาย ๆ ส่วนครับ อย่างงี้ครับผมคืออย่างแรกเลยก็สำหรับเอ่อที่มันมีประเด็นออกมานะครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆครับที่มีการแนะนำเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ่อน้องอาจจะโตเป็นสาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อันนี้พวกเราก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคำแนะนำที่ที่บอกพวกเรามานะครับผมก็ตรงนี้พวกเราก็จะระวังให้มากขึ้นนะครับผมอ่าส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ออกไปในเชิง toxic เกินไปเอาอย่างงี้ คอมเมนต์ที่มันออกไปในเชิง บางคนที่แบบเป็นคอมเมนต์เชิงแบบอกุศลเลยอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยผมก็คงต้องปล่อยผ่านอะนะครับคือ เขาอาจจะถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้น แล้วก็แล้วก็ผมผมก็รู้สึกว่าเออการที่แบบ การที่พิมพ์คอมเมนต์อะไรที่มันแย่ๆมากๆที่มันแบบเกินจริงแล้วก็แบบ อกุศลอย่างนั้นออกมามันก็เป็นสิ่งที่แบบ บ่งชี้ถึงระดับจิตใจของเขาไปแล้วอะครับก็ก็ปล่อยไปแค่นั้นเองครับ
อันที่มันมัน
เราเองยังกังวลไหมที่น้องเห็นกับคอมเมนต์เหล่านี้
คือเห็นคอมเมนต์ที่มันแย่ๆอะมันไม่ชอบอยู่แล้วเนาะยิ่งแบบเป็นเกิดขึ้นกับน้องสาวของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบบางคอมเมนต์คือแบบ เขียนออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มันเฉพาะที่แย่ๆนะครับผมอันอันอันที่ดีๆอันนี้ขอบคุณขอบคุณมากๆคือเราแต่เราก็อ่านแล้วเราก็แค่แค่ปล่อยไปครับผมคือเรา
เอาคอมเมนต์ที่
รู้ดีว่ามันมันคืออะไรมันมีอะไรยังไงเพราะว่าความจริงแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ได้เห็นคลิปเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่า ทุกคนก็อยู่กันในห้องหมดนะหลายหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยแบบเหมือนกับนึกว่าอยู่กับสองคนหรือเปล่า
เออ
ผมก็อยู่เตียงข้างๆพี่มิ้นก็อยู่พี่มิ้นผู้จัดการพัดพัดก็อยู่แม่ก็นอนอยู่ข้างๆอะครับพอดีวันนั้นแม่เขาเพลียๆอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยแบบฝากให้หน่องเช็ดให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแม่แม่เขาเพลียแดด
อย่างคนในครอบครัวได้คุยกันไหมถึงเรื่องนี้
ความจริงแล้วเห็นเห็นเสร็จแล้วเอ่อเราผมกับแม่ก็แค่กลัวว่าหน่องจะคิดมากหรือเปล่าก็แค่บอกหน่องว่าเออไม่ต้องคิดมากเรารู้ว่าอะไรมันคืออะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าจะฝากก็อาจจะฝากถึงเรื่อง ผมผมใช้คำว่าการนำเสนอข่าวแล้วกันนะครับของของของบางบางบางอันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเห็นแล้วผมอาจจะเกิดความไม่ค่อยสบายใจอะไรอย่างเงี้ยคือผมแค่รู้สึกว่าบางทีผมว่าคนที่ได้ดูที่ที่แบบที่สำนักข่าวอะที่ได้ดูคลิปอะเข้าใจแล้วก็รู้แหละว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีการเลือกนำเสนออะผมว่ามันสามารถเลือกหยิบนำเสนอในมุมที่มันดีๆได้หรือแม้แต่การพาดหัวข่าวหรือแม้แต่การแคปภาพ ออกมาเป็นภาพนิ่งแล้วแบบทำให้เกิดความเข้าใจผิดที่มากขึ้นน่ะผมว่าอันเนี้ยก็ฝากไว้ไว้ด้วยก็แล้วกันครับผมอันนี้ผมผมเห็นนะบางอันผมใช้คำว่าบางอันเป็นส่วนน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากฝากในจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าคนที่ดูอะเต็มๆอะเขาเข้าใจอยู่แล้วว่ามันมันไม่ได้มีอะไร หน่องเขาก็ พอเห็นนะแน่นอนเนาะเขาก็คงไม่สบายใจนิดนึงแหละแต่ว่าอย่างที่บอกผมก็รู้แหละว่าหน่องเห็นเขาก็ต้องไม่สบายใจผมก็ผมก็กับแม่ก็เลยบอกหน่องว่าเออ ไม่ไม่ต้องคิดมากคือเราเรารู้ว่าอะไรคืออะไรแต่โอเคอ่ะพอพอมีคอมเมนต์ที่เขาแนะนำมามาถึงคอมเมนต์ที่ผมบอกว่าคอมเมนต์ดีๆแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราก็เราก็ต้องมามองเราเหมือนกันนะโอเคโอเคเออถ้าเกิดในบางทีเรา เราลืมระวังอะไรไป เราเราก็ต้องระวังให้มากขึ้น